เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการเยียวยาบาดแผลที่เกิดขึ้นนะคะในใจของเราจากในอดีตหรือว่าในวัยเด็กนะคะ มันจะมีหลายๆเทคนิคนะคะที่จะเยียวยา เพราะว่าหลายๆคนฟังแล้วแบบโอเคฉันมีบาดแผลจากวัยเด็ก ฉันมีบาดแผลทางด้านจิตใจแน่นอน ทีนี้ฉันจะต้องทำยังไงบ้าง มันมีวิธีการอะไรยังไงบ้าง วันนี้จะมาพูดให้ฟังค่ะว่าวิธีการในการเยียวยาจิตใจของเราเนี่ยนะคะ มีวิธีการอะไรบ้าง แบบที่หนึ่งเราเรียกว่างานที่เรียกว่า inner child work นะคะ นั่นก็คือเป็นการกลับไปทำงานกับเด็กน้อยที่อยู่ในตัวเรานะคะ ซึ่งเป็น part หนึ่งของเราที่ยังอยู่กับตัวเรานี่แหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเราตอน ห้า ขวบ ตอน สิบสาม ขวบ หรือตอนอายุเท่าไหร่ก็ตามที่มันเคยเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่มันทิ้งบาดแผลไว้ในใจของเรานะคะ คนที่เป็นนักจิตวิทยานะคะ หรือว่าคนที่ใช้เครื่องมือเหล่านี้นะคะ ก็จะ กลับไปทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่คนคนนี้ตอนอายุห้าขวบ สิบสาม ขวบ หรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องเจอนะคะ แล้วก็กลับไปเยียวยาให้เขาได้เห็นความจริงในเหตุการณ์นั้น ให้เขาได้ เอ่อเอาความรู้สึกที่เจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรก็ตามแล้วแต่ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นนะมาผ่านกระบวนการนะคะ ผ่านกระบวนการรู้สึกกับความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ จนความรู้สึกนั้นได้รู้สึกแล้วมันผ่านออกไปจากระบบของร่างกายเรานะคะ ถามว่ามันจะลืมไหมมันไม่ได้ลืมนะคะ แต่ว่าเราคนเราอ่ะสามารถที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดจากในอดีตได้ ถ้าเราหยิบมันเอามาดูนะคะ บวกกับเราได้กลับไปให้ความหมายอย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านั้น สามารถที่จะกลับไปให้อภัยบุคคลต่างๆในเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานของ inner child ที่เหมือนไป เยียวยาบาดแผลที่มันเปิดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แล้วมันไม่เคยได้รับการแก้ไขหรือเยียวยา หรือไม่เคยแม้กระทั่งจะเอาความรู้สึกเสียใจโกรธแค้นโมโหจากเหตุการณ์นั้นนะมาดูมาสนใจเลยด้วยซ้ำ คือมันฝังกลบเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยได้หยิบมาดูไม่เคยได้สนใจ แล้วเราก็ move on กับชีวิตเราไปใช้ดำเนินใช้ชีวิตดำเนินชีวิตไป โดยที่ ไอสิ่งนั้นมันก็ยังเป็นแผลเปิดอยู่นึกออกไหมคะนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะเรียกว่างาน inner child นะคะ ก็คือจะกลับไปดิวกับ ส่วนนั้นของเราที่ยังเป็นตัวเราอะที่ยังอยู่ในตัวเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนอายุเท่าไหร่อะค่ะ กลับไปเยียวยานะคะ เด็กคนนั้นอะในตัวเราในเวลานั้นนะคะ อันนี้คืองานของ inner child นะคะ ส่วนอันที่สองเราเรียกว่า ซี บี ที ซี บี ที เนี่ยหรือ Cognitive Behavior Therapy เนี่ยเป็นลักษณะของการกลับไปทำความเข้าใจกับเหตุการณ์นั้นใหม่ ด้วยการใช้ความคิดใช้ตรรกะเหตุผลนะคะ เพราะว่าเด็กทุกคนแหละตอนที่รับรู้เหตุการณ์ในอดีตอะรับรู้ได้แบบเหมือนคนที่มีวุฒิภาวะแค่เด็กอะเป็นแค่เด็ก เขาก็จะเกิดการตีความที่บิดเบือนไม่เป็นไปตามความเป็นจริง ถูกไหมคะ แต่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่เรามีศักยภาพที่จะเข้าใจเหตุการณ์ อย่างผู้มีปัญญามากยิ่งขึ้นนะคะ